สวัสดีสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับช่องของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใน อี พี ที่สิบสามนะคะ หลังจากที่ อี พี เจ็ด นะคะ เราได้เปิดแหวนเลื่อนสมณศักดิ์ไปนะคะ วันนี้ก็ขอกลับมาอีกครั้งนะคะ เพราะว่าทนความแรงของแหวนรุ่นนี้ไม่ไหวนะคะ ชื่อที่เป็นมงคลรุ่นเดียวนะคะ รุ่นแรกที่ได้ชื่อเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ วันนี้นะคะ ไมค์ก็จัดมาทั้งหมด ยี่สิบ ลุ้นนะคะ วันนี้ก็จะมาเปิดให้ชมนะคะ สิบ ลุ้นเป็นตัวอย่างนะคะ ถ้าท่านใดสนใจรายการที่ไมค์เปิดไปนะคะ อยากจะบูชานะคะ ก็ทักเข้ามาสอบถามไมค์ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับแหวนรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ ก็จะเป็นการเอ่อจะเป็นคลาสไซส์นะคะ ตั้งแต่ไซส์ห้าสิบหกไปจนถึงไซส์หกสิบสี่เลยนะคะ คลาสไซส์ในลังนะคะ ทุกลังเลย ก็ตอนนี้นะคะ ราคาที่เขาเล่นหากันก็พันขึ้นแล้วนะคะ แทบทุกรายการเลยนะคะ โดยแหวนนะคะจะมีทั้งหมด สี่สิบแปด รายการนะคะ ในหนึ่งลัง เดี๋ยวเรามาเปิดลุ้นไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า วันนี้มายจะเปิดให้ชมเพียง สิบ ลุ้นนะคะ ส่วนรายการที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวมายจะไปเปิดตอนหลังลูกค้าท่านใดสนใจ อยากได้รายการไหนก็ทักมาหามายได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปที่เหรียญแรกกันเลยดีกว่า อันนี้จะเป็นซีนเดิมเลยนะคะ ลูกค้า ซีนเดิมแบบนี้เลย ซีนเดิมจากวัดเลยนะคะ ด้านหน้าก็จะเขียนเลื่อนสมณศักดิ์ Luang Pho Phat ปุญญกโมนะคะ อันนี้เป็นเลื่อนสมณศักดิ์ปีหกสี่ เดี๋ยว ขออนุญาตแกะให้ชมเลยดีกว่า ขอแกะออกมาแล้วนะคะ นี้ มาลุ้นกันว่าจะได้รายการไหน อืม องค์นี้รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นกระไหล่เงินลงยาเขียวน้ำเงินแดงนะคะ แบบนี้เลย อันนี้ไซส์ห้าสิบแปดนะคะ รายการที่สามสิบเอ็ดไซส์ห้าสิบแปด สวยแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไม่ให้ดูใกล้ๆลงยาราชาวดีนะคะ เขียวน้ำเงิน เดี๋ยวเรามาดูเลขข้างใน อ่า ได้เลขสองหลักด้วย ซูมให้ดูเลขใกล้ๆ อันนี้เลขเก้าสามนะคะ ด้านในก็จะตอกพัดนะคะ ด้านในตอกพัด แล้วก็ run number ด้านล่างนะคะ ด้านในของแหวน แบบนี้เลย อันนี้ไซส์ห้าสิบแปดนะคะ ถ้าใครสนใจ ใส่ไม่ได้แต่อยากได้ไว้ไว้บูชาก็ได้เหมือนกันนะคะ ลูกค้า เราไปต่อองค์ที่สองกันเลยดีกว่า เพื่อความรวดเร็ว อ่า นี่หมายจะแกะเลขสามสิบห้านะคะ อันนี้ก็เลือกเลขมาเลย เลือกเลขมาจากที่เขาติด เขาการันตีว่าลุ้นเนื้อเงินนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าเนื้อเงินจะมาไหม อันนี้ ขอให้ได้เนื้อเงิน ไม่มา อ่า อุ๊ย สวยจังเลยอ่ะ อันนี้รายการที่ยี่สิบสี่ไซส์หกสิบสองนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่เป็น สาม เค เงา สาย สาม เค ต้องจัดนะคะ นี่ สาม เค เงานี่ไม่เคยหาให้ลูกค้าได้วงหนึ่งแล้ว เคยเห็นของจริงมาแล้วสวยมากๆ เดี๋ยวมาให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ สาม เค เงา ด้านหน้าแบบนี้เลย ด้านข้างเป็นพัดนะคะ รวยตอกรวยเก้าเก้า แล้วก็ปุญญากาโมด้านบนแบบนี้ อีกด้านข้างหนึ่งเป็นไก่นะคะ แล้วก็ Luang Pho Phat วัดห้วยด้วนนะคะ เดี๋ยวมาดูเลขกันดีกว่า รายการที่ยี่สิบสี่ สาม เค เงาไซส์หกสิบสองนะคะ สนใจรีบทักมาก่อนที่จะโดนตัดหน้าไปนะคะพี่ อ่า เดี๋ยวอันนี้ไม่ อ่า วงนี้เลขสี่เก้าสองนะคะ เลขตรงกับวันเกิดใคร โดนใจใครก็ทักมาได้เลยนะคะ สาม เค เงาสวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวไปต่อองค์ที่สามกันเลยนะคะ องค์ที่สามทำไมจะเปิดเลข เก้าห้า เห็นใบรายการ อ่า อันนี้ก็สวยเหมือนกัน ลายธงชาตินะคะ ลูกค้า องค์นี้ องค์นี้รายการที่สามสิบหกไซส์หกสิบนะคะ ใช่ป่าวะ สามสิบหกไซส์หกสิบเป็นทองทิพย์ลงยาลายธงชาตินะคะ นี่เรามาให้ดูใกล้ๆ สวยมากๆ นี่ลูกค้าดู ลายธงชาติลงมาถึงด้านข้างแบบนี้เลย อ่า ลูกค้าชมใกล้ๆ หน้าคมเด้งชัดสวยงามทรงนิยมนะคะ สามหกสาม สวยๆแบบนี้เลย ทองทิพย์ลงยาลายธงชาตินะคะ เดี๋ยวไปต่อวงที่สี่กันเลยนะคะ เพื่อความรวดเร็ว อันนี้เหนียวมาก มาลุ้นไปด้วยกัน อืม ใบรายการอยู่อีกด้านหนึ่งนะคะ อ่า องค์นี้ที่เราได้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบไซส์หกสิบสองนะคะ รายการที่สี่สิบจะเป็นทองทิพย์ลงยาน้ำเงินแดงเขียวนะคะลงยาราชาวดีสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราได้เลขอะไร อ่าองค์นี้เลขสี่หลักหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งนะคะเลขสวยอยู่นะ นี่ลูกค้าดูใกล้ๆแบบนี้เลย หน้าหลวงพ่อคมชัดการลงยาสวยงามมากๆนะคะด้านข้าง นี่เป็นพัดแบบนี้ อ่า ไปวงที่ห้ากันต่อเลยนะคะ เงินไหมเงินไหม อืม ชื่อรายการที่ยี่สิบอ้าวไซส์หกสิบสี่มาแล้วนะคะลูกค้าหายากนะไซส์หกสิบสี่ อันนี้รายการที่ ยี่สิบไซส์หกสิบสี่ จะเป็นอัปปาก้าซาตินลงยาน้ำเงินแดงเขียวนะคะอัปปาก้าซาตินลงยาราชาวดีนะเข้มๆแบบนี้เลย อ่ามาซูมให้ดูใกล้ๆ นี่เลยนะ ไซส์หกสิบสี่นะลูกค้า ใครกำลังตามหาไซส์หกสิบสี่ต้องจัดนะคะนี้เลขเจ็ดหนึ่งสามนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อ องค์ต่อไปกันเลยดีกว่า วงที่หกนะคะมาดูกันว่าจะได้รายการไหน ชื่ออืม รายการที่สิบห้า ไซส์หกสิบสอง รายการอัปปาก้าลงยาแดงเขียวน้ำเงินนะคะ ไซส์หกสิบสองมาซูมให้ดู รายการที่สิบห้าไซส์หกสิบสองอัปปาก้าลงยาราชาวดีนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าได้เลขอะไร อันนี้เลขสามหลัก องค์นี้เลข หกเก้าศูนย์นะคะถ้าหมายพูดเลขผิดไปต้องขออภัยด้วยนะคะ เป็นเนื้ออัปปาก้านะคะเดี๋ยวไปต่อองค์ที่เจ็ดกันเลย อืม องค์นี้ได้รายการที่ยี่สิบสี่ไซส์หกสิบสองนะคะ เป็น สามเค เงานะคะ อ่า สามเค เงา เหมือนที่เคยเปิดไปเมื่อกี้เลย เดี๋ยวดูใกล้ๆ สามเค เงาสวยมากเลยนะคะ ลูกค้า ดูด้านข้างนี่ องค์นี้เลขสองศูนย์เจ็ดนะคะ เลขสามหลักสวยๆเลย เหมือนทองคำมากๆเลยอะ สามเค เงา เดี๋ยวไปต่อองค์ต่อไปกันเลยดีกว่า เนื้อเงินยังไม่เจอเลยนะคะ แปด องค์ที่แปด มาดูกันว่าจะได้อะไร อืม องค์นี้รายการที่สิบเก้า ไซส์หกสิบ เป็นอาปาก้าซาตินลงยาราชาวดีนะคะ นี่ไซส์หกสิบ ดูใกล้ๆ ลงยาสวยคมทุกเหรียญนะคะ จมูกร้อย องค์นี้เราได้เลขสามศูนย์สี่นะคะ อ่า อาปาก้าซาตินลงยาราชาวดี เดี๋ยวไปต่อองค์ต่อไปกันเลยดีกว่า องค์ที่เก้านะคะ องค์นี้รายการที่สิบห้า เป็นอาปาก้าลงยาราชาวดีนะคะ รายการที่สิบห้าไซส์หกสิบสี่มาอีกแล้ว ไซส์หกสิบสี่นี่หายากนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ผู้ชายจะตามหาไซส์นี้กันเยอะ ค่ะ อันนี้อาปาก้าลงยาราชาวดี เรามาดูเลขกัน เลขสี่หลักหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งนะคะ ลูกค้าดู ยังไม่เจอเนื้อเงินเลย เดี๋ยวไปต่อองค์สุดท้ายกันเลยดีกว่า องค์สุดท้ายนะคะ น่าจะเป็นทองทิพย์ องค์นี้รายการที่สี่สิบนะคะ ไซส์หกสิบสอง องค์นี้ก็สวยนะลูกค้า ดูใกล้ๆ สวยมากๆ ทองทิพย์ไซส์หกสิบสอง องค์นี้เราได้เลขหนึ่งสองเก้าเจ็ดนะคะ นี่ ขอดึงออกเลย สวยงามแบบนี้เลย ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับการเปิดแกะลุ้นนะคะ แหวนเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ ก็ยังมีที่ยังไม่แกะอีกนะคะ เดี๋ยวไมค์ก็จะไปแกะต่อหลังจบคลิปไปนะคะ ก็ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็รีบทักมาจับจองกันได้นะคะ ต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นเลื่อนสมณศักดิ์เป็นชื่อเป็นมงคลด้วยนะคะ อนาคตดีแล้วก็สร้างน้อยคิดว่าสร้างไม่น่าเกินสองร้อยลังนะคะ คิดว่านะคะ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือถ้าท่านใดทราบเนี่ยก็มาแชร์ข้อมูลกันในคลิปนี้นะคะ ก็มาพูดคุยกันได้นะคะ ลูกค้า ก็สำหรับท่านใดที่สนใจอยากได้รายการไหนนะคะ หรือว่าพระเครื่องรุ่นไหนนะคะ ของ Luang Pho Phat หลวงพ่อทอง ก็ติดต่อเข้ามาสอบถามมาได้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะคะ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ